โอเคครับ อุ้ยเยอะ ไปได้แค่นี้หรอเมเจอร์มาแล้วหนึ่ง อันนี้ โอ้ยสูสีแล้ว รอบนี้ ผมว่าแพ้ว่ะ อุ้ยเมเจอร์สองเอาละอันสุดท้าย ถ้าเราเปิดได้อันเนี้ยเราก็ต้องเปิดหาอีก ผมว่านี้ ว้ายแพ้ เรียบร้อยครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลโซวันนี้อยู่กับ Slot XO สองสามสี่อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์ เกมใหม่นะครับ แปลกใจที่ทำไมได้สองร้อยสี่สิบผมปั่นแบบเมื่อกี้นี่เอง <coughs> ปั่นแล้วมันแตกไงดูดิ เลยเกมใหม่เลยโอเคปะ มันเริ่มมาเลย ปรับเป็นลงก่อน ห้าสิบพอไป อันนี้เป็นเกมใหม่แล้วนะอยู่แถวสามเลย เกมคลีนคลีน เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรเล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโอเค โลมา สามตัวสี่ร้อยแปดสิบ โคตรโหด มีโลมากับไอปลาสีฟ้าเนี่ยแพงมั้ง หอยหอยหอยอะแพง แต่ออกยาก เห็นไหม มันต้องเรียง แนวนอนแนวเฉียง เกมนี้มันจะเป็นแค่สามมันมีแค่สามช่องนะครับ ไป อันนี้ก็จะเป็น Y บนนั้นก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อุ้ยเยอะสองร้อยสี่สิบ พับเบ็ด ไป บู แต่ อืม อุ้ยเท่าไหร่อ่ะ รีสปินอันนี้อันแรก ใส่สองร้อยอู้ห้าร้อย เจ๋งว่ะมัน respin ด้วย ผมอยากรู้ สามอันอู้สามอันสองพันห้า ยังโหดอ่ะ โบนัสหน่อยโบนัสหน่อย ถ้าจำไม่ผิดไม่ ผมเคยอ่านอยู่ โบนัส โบนัสก็คือเปิด เปิดหอยว่าได้ major หรืออะไรดูดิ <coughs> เนี่ยเราจะเปิดหาไอ้พวกนี้ไว้ major สองอันพอแล้วผมอ่ะ เออเนี่ยหอยโคตรแพงอ่ะ ขาดทุนละ ไปเลยขอหน่อยเฮ้ยมาดิ อ๋อ มาโอ้ สองพัน เฮ้ย major เปิดได้กี่อันวะ เปิดได้แค่นี้เหรอ แค่นี้ อ๋อเข้าใจแล้ว เปิดหาอันไหนเยอะกว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โหดีนะไม่โดนตัวนี้ ห้าหมื่น โห นี่มอนี่มอแม่งน้อยอะเลยใส่สองพัน เข้าใจแล้ว ก็คืออันเปิดเปิดตัวไหนเยอะกว่าตัวนั้นชนะ เราต้องลุ้นว่า major ให้ไม่ได้ major เยอะๆเจ๋งว่ะ มาดิไอทีดิ เข้ายาก เอาดิ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห เอาละ เอาละ เราจะเลือกเป็นแกน ผมถูกใจอันนี้ เมเจอร์มาแล้วหนึ่ง อันนี้ โอ้ย สูสีแล้ว ชอบอันนี้ ผมว่าแพ้ว่ะ อุ้ย เมเจอร์สอง เอาละ อันสุดท้าย ถ้าเราเปิดได้อันเนี้ย เราก็ต้องเปิดหาอีก ผมว่านี้ ว้ายแพ้ เมเจอร์ห้าพัน โอ้ย ท่านผู้ชม กำไรสามพันเจ็ดแล้วอะ โหนี่เกมใหม่แม่งแตกดีมาก เกียนด้วยบอกไว้เลย ผม ผมเล่นเบ็ดปรับเบ็ดก่อน ใหญ่แป๊บผมก็เลิกอะ ไปร้อยสี่สิบไปเลย ปรับแบบโหดไปเลย ร้อยแปดสิบ ปลาโลมาสามตัวเฮ้ยเข้าดิ หืมดูดิเมเจอร์หมื่นสอง แกนแสนสอง ถ้าผมได้แกนมานี่ผมแจกเลยนะเอาจริง แจกขาประจำเลยอะ ที่ติดตามช่องผมอะ ไป ร้อยยี่ มันต้องไอปลาสีฟ้าว่ะ หกสิบได้แต่ปูเว้ยอย่าเลิกละ นี่จะเท่าทุนละ มาดิ โอ้โห ถ้าผมได้แกนนะผมแจกขาประจำผมเลยอ่ะ เมเจอร์มา เรียบร้อยห้าพัน เปิดยากว่ะ แปดพัน กำไรสองพัน กำไรหกพันหกร้อยสามสิบเจ็ดบาท ไปเลยดีกว่า โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ อย่าลืมกดเข้ากลุ่มนำเล่นด้วยนะครับ โอเค ผมถ้าแตกแกนะผมแจกไปแล้ว โอเค ไปดีกว่า แล้วเจอกัน สวัสดีครับ